ไหนใครที่บอกว่าเกม 12 หางจะไม่อัปเดต กิจกรรมใหม่ ช่วยฟ้าทำของเพื่อเทพลมซันๆมาหาฟ้าได้ที่เมืองแสงนะ ของรางวัลก็จะมีทั้งหมด 4 รอบ ว่าแต่ 4 รอบนี่มีแต่ว่าวจะเอาว่าวไปทำอะไร งั้นแล้วก็เราไปดูกิจกรรมในตัวเกมกัน เฮ้ย หน้าล็อกอิน ก็มีกิจกรรมบอกด้วยช่วยฟ้าทำของเพื่อเทพลมซันๆว้าว ไปเลยที่รีมหนึ่ง ซื้อเข้าเมืองแสงมาแล้ว ตอนนี้แหละเป็นโอกาสที่เราจะต้องตามหาตัวน้องฟ้า เพื่อจะไปส่งภารกิจแล้วก็ได้ของจากเทพซันๆหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่น้องฟ้านั่นไงอยู่ข้างหน้ากำลังเล่นว่าวทั้งหมด4ว่าวแค่1ว่าวคนเดียวก็จะตายอยู่แล้ว นี่น้องเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไหนลองกด คุยกับเขาสิสวัสดีค่ะหนูต้องการของขวัญเพื่อมอบให้แก่ท่านเทพซันๆแต่ว่า หนูจำเป็นต้องมีของเหล่านี้ในการทำพี่ๆช่วยหนูหาของเหล่านี้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยเด็กเว้น
คือตอนนี้นะครับน้องฟ้าก็จะให้เรานะครับหาของตามที่เขาระบุไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับรางวัลน่าจะเป็นว่าวหรือเปล่านะครับหลังจากที่น้องฟ้านะครับให้เราหาอุปกรณ์ตามที่น้องได้บอกไว้ เดี๋ยวผมก็จะไปตามหากันเลยและชิ้นแรกที่เราต้องทำนะครับผมเราจะต้องทำอุปกรณ์ที่ชื่อว่าวินคอร์นะครับผมผ้าสีเขียวอย่างนี้เลยครับกับคุณลาซานครับผมก็จะมีหาของครับตามด่านนี้ครับที่ผมขึ้นนะครับผมโดยวัตถุดิบที่ใช้ตีอุปกรณ์นะครับจะมี Lion Flower เปลือกแมลงเขียวแล้วก็ฟ้ารวมถึงปีกสิงโตครับจากด่าน 4/6 นั่นเอง วัตถุดิบชิ้นถัดมานะครับผม White Soft Fur คาดว่าหาได้เพียงด่านในดันชาบูนะครับผมเราจะต้องตีน่าจะมูโปยักษ์นะครับตัวขาวๆครับตัวที่ก่อนเข้าหน้าดันชาบูนะครับผมจะบอกว่าวัตถุดิบชิ้นนี้หายากพอสมควรนะครับผมลงชาบูไป3ครั้งตีทั้งหมดประมาณ12ตัวนะครับผมยังไม่ drop ให้เลยนะครับอาจจะต้องใช้น้องกระต่ายมาช่วยโบกหรือเปล่าเพื่อนๆก็ลองเอามาโบกดูได้นะฮะ วัตถุดิบชิ้นถัดไปครับผมเป็นกาวม่วงของเรานั่นเองเราสามารถหาได้ครับในด่าน 7/6 ครับผมหรือจะไปครับกับคุณลาสารก็ได้เหมือนกันนะครับ และวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายเป็นเหรียญผีเสื้อจะต้องเก็บให้ครบ100เหรียญนะครับก็จะสามารถ drop ได้ตามด่านเลยครับไม่ว่าจะดันหรือว่าด่านทั่วไปก็จะมีเหรียญผีเสื้อแบบนี้ครับให้เราตามเก็บนะครับผมและนี่ก็คือการเก็บวัตถุดิบในกิจกรรมช่วยน้องฟ้ารอบที่1ยังเหลือรอบที่2รอบที่3แล้วก็รอบที่4อีกเพื่อนๆก็อย่าลืมไปช่วยน้องฟ้าครับของกันนะครับ